MITSUMI M55 นะครับ ตัวนี้เป็นโทรโข่งที่มีแม่เหล็กในตัว พลังแรงดูดสูง และมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตเตอรี่อยู่ครับ แล้วก็สามารถอัดเสียงได้นะครับ แล้วก็กดวนลูปได้นะครับ สามารถเสียบ USB ได้มี Bluetooth ในตัว แล้วก็สามารถเสียบ TF card ได้ นะครับ แล้วก็ มีสายชาร์จสำหรับ DC 5 โวลต์ ตัวฐานนะครับ ก็จะเป็นแบบฐาน 18650 นะครับ นะฮะ ง่ายๆนิดเดียว วิธีบันทึกเสียงนะครับ ก็กด on off ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ไฟมันขึ้น ที่ power ตรงนี้นะครับ นะฮะเสร็จแล้วเวลาเราจะบันทึกเสียงให้เรากด record หนึ่งทีให้ไฟขึ้นสีแดงแล้วเราก็พูดได้เลยครับ กับข้าวไหมครับ กับข้าว เสร็จแล้วก็กด record อีกครั้งหนึ่งเพื่อหยุด จากนั้นให้เรากด replay ครับ ก็พูดได้เลยครับ กับข้าวไหมครับ กับข้าว ก็พูดได้เลยครับ กับข้าวไหมครับ กับข้าว พอเราไม่ใช้งานเราก็กด pause หนึ่งทีครับ ก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ นะฮะลองใช้ง่าย ๆก็คือ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตรงนี้จะเป็นตัวลดเสียง กดเสียงมันก็จะลดลงนะครับตรงนี้เป็นไมโครโฟนสามารถพูดใส่ไมค์ตรงนี้ได้เลย
ลอง test ดู
นะครับ เนี่ยผมจะเพิ่มเสียงนี้นะครับฮัลโหลเช็คเช็ค1 2ฮัลโหลเช็คเช็ค1 2สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าเสียงมันเริ่มหอนเราก็กดลดเสียงลงได้นะครับ โอเคครับ และที่สำคัญนี่นะฮะ เราก็สามารถติดบนรถได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เขย่า ก็ไม่หลุดด้วย
ลองเปิดเสียง
แล้วเราก็กด ก็พูดได้เลยครับ กับข้าวไหมครับ กับข้าว
แล้วก็เสียงไซเรน
ก็พูดได้เลยครับ กับข้าวไหมครับกับ